ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภาลัยพิพิธเศร้า ชั้นประถมศึกษาปีที่2ห้อง2/4วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านะคะ ไปดูกันเลยณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเจ้ากระต่าย ผู้ซึ่งโอ้อวด และเพื่อนๆเหล่าฝูงมากมาย รวมกับเจ้าเต่าผู้เชื่องช้า และเจ้าเต่า เป็นผู้ที่เตือนเจ้ากระต่ายมาโดยตลอด และเพื่อนๆก็เตือนเจ้ากระต่ายมาโดยตลอดเหมือนกัน อยู่มาวันหนึ่งเจ้ากระต่ายมาโอ้อวดแล้วว่าตัวเองแข็งแกร่ง ตัวเองเก่ง ตัวเองมีความสามารถเยอะแยะ แล้ว เจ้าเต่าก็เลยบอกว่าแต่เพื่อนๆเขาเกลียดชังแล้วนะเธอ เพื่อนก็บอกว่า เพื่อนๆก็เตือนว่า อย่าโอ้อวดเกินไปนะ ไม่งั้นโดนเพื่อนๆคนอื่นล้อเอานะเจ้ากระต่ายก็บอกว่า ไม่หรอกนะฉันน่ะเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกนี้เลย แล้วเจ้ากระต่ายก็บอกว่า ทำไมเหรอ คิดว่าฉันไม่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ เขาบอกว่าเก่งไงเก่งไง แต่ว่าเธอโอ้อวดเกินไป ไม่ยอมฟังเจ้าเต่าบ้างเลยแล้วก็เพื่อนๆ แล้ววันต่อมา นี่เจ้าเต่าวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แต่ว่าไม่หรอกฉันก็แพ้นายอยู่ดี เจ้ากระต่ายบอกขอละ นายเนี่ยไม่สงสารเพื่อนๆทุกคนเหรอ เนี่ยดูเพื่อนๆเขาน่าสงสารกันหมดเลย ต้องวิ่งให้เพื่อนๆดูสิแล้ว เจ้าเต่าว่าก็ได้ อย่าพร้อมเข้าที่วางไป เจ้ากระต่ายก็เลยเนาะชะล่าใจนอนพัก เจ้าเต่ากำลังจะถึงเส้นชัยเจ้าเต่า วิ่งไป แล้วก็สะดุดก้อนหินอ้อย สะดุดอะไรเนี่ย เจ้าเต่าเดินไปจนถึงเส้นชัย เจ้ากระต่ายว่า เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องถึงเส้นชัยก่อนสิ มาบอกว่าเย่เต่าเต่าถึงเส้นชัยแล้ว เจ้ากระต่ายก็เลยบอกว่าเพื่อนๆเธอยังรักฉันอยู่ไหม เธออย่าขี้อวดสิ เจ้ากระต่ายบอกว่า ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะโอ้อวดทุกคน แล้วเจ้ากระต่ายก็ยอมแพ้ไปในที่สุด เจ้าเต่า หันมาบอกว่าเจ้าเต่าหยุดก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความประมาทย่อมนำมาซึ่งความล้มเหลว สวัสดีค่ะ